พามาดูปูกัดข้าวเพื่อนๆดูดิ ตรงนี้แปลงนี้เราไม่ได้มาดูอันนี้คือปัญหาของ เกษตรกรนะคะ อันนี้เป็นนาหวานเนาะเพื่อนๆน้ำพอน้ำเยอะปูก็จะมากับน้ำเนาะ แล้วก็มากัดข้าวเรา ก็เลยจะมาหาจับปู นี่ได้แล้วตัวหนึ่งเพื่อนๆดู ตัวกลางๆกำลังกัดข้าวเราเลย ปูเยอะค่ะ เป็นนาอินทรีย์ไม่มีเคมีอะไรปูก็จะลงมาเยอะเลยแหละ แล้วผลที่ตามมาก็คือเขากัดข้าวหมดเลยเพื่อนๆดูครึ่งแปลงเลยข้าวแปลงนี้เยอะนะคะ กัดจนหมดเลยอ่ะ ยังไงก็ต้องจับปูออกเนาะก่อนที่จะซ่อมเราต้องจับปูออกนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่งั้นข้าวเราก็จะเสียหายอย่างนี้แหละ เนี่ยเห็นไหมกัดจนหมดเลย นี่แหละปัญหาของเรา ถ้าน้ำเยอะจะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆเนี่ยปูกัดข้าวค่ะ เขาปล่อยน้ำแล้วนะคะแต่ว่า ไม่รู้ว่า ปูจะหมดหรือเปล่า นี่ตัวเบ้อเลยดู เพื่อนๆ กล้ามใหญ่มาก ได้หลายตัวนะ กล้ามใหญ่กัดข้าวเราหมดเลย ปูเยอะเลย ปล่อยน้ำออกต้องปล่อยน้ำออกแล้วค่อยซ่อมข้าวเนาะเพื่อนๆอันนี้จะได้ซ่อมนะคะข้าว ปุ๊บ นี่ นี่เห็นไหม ทั้งปูทั้งหอยเยอะค่ะ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก กล้ามใหญ่ด้วย โอ้ไหนอ่ะ นี่ ไหน ฝนตกไม่หยุดเลยอ่ะ น้ำก็เลยท่วม พอท่วมปูก็จะโอ้ยตัวนี้ กลางๆพอดีเลย หญ้าก็เยอะ โอ้ยปลาก็มีโอ้ยจับไม่ได้หรอกปลาเร็วมาก อีกตัวหนึ่งเห็นไหม อู้ได้หลายตัวแล้ว ได้หลายตัวแล้ว นี่ เห็นไหม เยอะมาก ถ้าไม่เอาออกข้าวแปลงนี้หมด หมดแน่ๆเอา โอ้มีปลาดุกด้วยโอ้โอ้โอ้ my god นี่ ปลาดุก ทั้งปลาทั้งปู โอ้ได้เยอะเลยเพื่อนๆดูสิ ทำไมถึงมาหาค่ำๆตีเพื่อนๆเพราะว่าปูเขาจะออกหากินตอนกลางคืนเนาะ อันเนี้ยเราก็ต้องค่ำๆเราค่อยมาเยอะเลยแหละ ยังมีอีกค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาจับอีกนะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนมืดแล้วเพื่อนๆกลับบ้านแล้วบ๊ายบายค่ะ